ทีนี้เวลาแบตเสื่อมแล้วมันก็น่าจะต้องมีการเปลี่ยนใช่ไหมคะมันถึงขั้นต้องเปลี่ยนทีทั้งหมดเลยไหม
เอาเร่งแรงเร็วนะคะ แบตเตอรี่ก็ตายเร็วกว่าแน่นอนค่ะ
ไปเข้าอู่ทั่วไปเนี่ยได้ไหมคะอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้บ้างคะถ้าเราพบว่ามีรถ EV ไฟลุกจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะเราอะฉีดน้ำเข้าไปเพื่อจะดับไฟได้ไหมคะ
ที่น่ากลัวกว่าเวลาจมน้ำก็คือว่ายน้ำหนีให้ทันนะฮะโอกาสตายจากไฟรั่วน้อยกว่าจมน้ำตายนะฮะว่ายน้ำหนีก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะพบกันใน digital Thailand กับเอิ้น ปานระพี ช่วงนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังเป็นกระแสเลยนะคะหลายคนให้ความสนใจซึ่งองค์ประกอบหลักๆที่สำคัญอย่างหนึ่งของบรรดายานยนต์ไฟฟ้าทั้งหลายก็คือแบตเตอรี่ค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกในหลากหลายแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่กันเลยนะคะซึ่งวันนี้เอิ้นก็พาทุกคนมาคุยกับกรรมการสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยสองท่านค่ะท่านแรก ดร.พิมพาลิ้มทองกุล กรรมการสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยและนายกสมาคมเทคโนโลยีกักเก็บพลังงานไทย ท่านที่สอง คุณสยามนัทพนัสสอน กรรมการและปฏิคมสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย อนุกรรมการ บี ซี จี สาขา Circular Economy และผู้เชี่ยวชาญด้านการรีไซเคิลขยะอุตสาหกรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
่ะ
ก่อนอื่นมาคุยกันเรื่องประเภทของแบตเตอรี่กันก่อน หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าแบตเตอรี่ที่เอามาใช้ในยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ มันมีกี่ประเภทกันบ้างคะ
แบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้านะคะ เราก็มีกันมาตั้งนานแล้ว เริ่มมาตั้งแต่แรกก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่กรดตะกั่ว แล้วตอนนี้เราก็ยังเห็นว่ามันใช้อยู่ในรถประเภทรถกอล์ฟ รถขนาดเล็กต่างๆที่เราเห็นวิ่งทั่วไป
อืม
แต่มันก็มีผ่านเข้ามาอีกที่เราเคยสัมผัสกันมาบ้างในช่วงหนึ่งก็เป็นแบตเตอรี่ประเภท Nickel Metal Hydride ที่เราเห็นใน Prius รุ่นแรกๆที่เข้ามาผลิตในประเทศไทย ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาสู่ในที่เป็นระยะใหม่แบตเตอรี่ชนิดใหม่นี้ก็คือแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมไอออนที่เราพบกันทุกวัน
มันแตกต่างกันยังไงคะคุณสมบัติของแบตเตอรี่สองประเภทนี้ค่ะ
แบตเตอรี่กรดตะกั่วก็หนักมากเลยเนาะในขนาดที่เท่ากันใช่ไหมคะ
อ๋อ
อย่างเราเนี่ยแบตเตอรี่รถยนต์ที่เรายกก็ยกแทบไม่ไหว แต่ว่าในส่วนที่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็น้ำหนักที่เบากว่ามากค่ะ
แล้วราคาล่ะคะ
ส่วนราคานะคะก็ตาม performance นะคะ
You get what you pay
ณตอนนี้
Yeah, you get what you pay แพงกว่านะฮะ
แต่แต่จริงๆแล้วตอนนี้ราคาเริ่มใกล้เคียงกันแล้วค่ะ
อ่า
ทำให้เกิดการยอมรับมากขึ้นนั่นเอง แบตเตอรี่ประเภทลิเธียมไอออนอาจจะเข้ามาทดแทนแบตเตอรี่กรดตะกั่วที่เป็น start stop ในรถยนต์ที่ปกติแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังเข้ามาค่ะ ลองจับตามองกันดูค่ะ
พอพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเราก็จะนึกไปถึงว่าเอ๊ะมันมีระยะในการที่จะเสื่อมได้ไหมซึ่งแบตเตอรี่ที่เราใช้ในรถ EV เนี่ยค่ะมันจะใช้กันได้สักประมาณกี่ปีกว่ามันจะเสื่อม
ในยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็น EV เขาก็จะมี warranty อยู่ประมาณ เจ็ด ปี แปด ปี เก้า ปี หรือ สิบ ปี แต่เวลาออกแบบก็คือใช้งานน่าจะได้มากกว่านั้น
คือ ถ้างั้นโดยสรุปก็คือว่าแบตเตอรี่กรณีเป็นรถยนต์ไฟฟ้า น่าจะอยู่ที่สักประมาณ แปดถึงสิบ ปีที่กว่ามันจะเสื่อมใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ล่ะ มันต่างกันไหมคะ คือมันลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ การเสื่อมมันง่ายกว่ากันไหมยังไงอะค่ะ
แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคือแบตเตอรี่ลูกเล็กเหมือนถังน้ำเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
เติมใช้เติมใช้ใช้บ่อยๆ มันจะถูกใช้งานบ่อย แล้วก็ถูกดึงกำลังไฟฟ้าออกไปค่อนข้างที่จะแรงมากกว่าในยานยนต์ไฟฟ้า ดังนั้นเรื่องพวกนี้ค่ะทำให้แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะ
ค่ะ
ต้องเสื่อมเร็วกว่าแบตเตอรี่จากยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นปกติที่เป็น passenger สี่ล้อค่ะ
เอาล่ะ การที่เราขับน้อยขับมากหรือว่าพฤติกรรมในการขับของเราเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องของการเสื่อมเร็วเสื่อมช้าของแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ ถ้าจะขับอย่างคุณสยามนัทคุณสยามนัทคิดว่าจะ จะจะน่าจะเสื่อมเร็วหรือเสื่อมช้าคะ
ผมบางทีผมก็ขับเร็วนะครับก็ถ้าถ้าขับเร็วเค้นพลังงานจากมันออกมาเยอะๆการชาร์จการ discharge บ่อยๆก็จะมีผลทำให้แบตเตอรี่ร้อนแล้วก็เสื่อมเร็วกว่าปกติ
ถ้าคนที่ขับแบบเอาเร่งแรงเร็วนะคะ แบตเตอรี่ก็ตายเร็วกว่าแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาการใช้งานเนี่ยการที่มี indicator บนหน้าปัดก็จะทำให้เราสามารถที่ประเมินได้ว่าถ้าเราอยากจะให้น้องของเราอยู่นานๆหน่อยขับอยู่ในโหมด efficiency เยอะๆก็จะดีนะคะ
เป็นข้อที่น่าสนใจมากๆ ทีนี้เราจะดูกันยังไงอะคะว่าอาการแบบไหนที่มันบ่งบอกว่าแบตมันเสื่อมแล้วอะค่ะ
ในยานยนต์ไฟฟ้านะคะก็เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆระยะเวลาการใช้งานก่อนที่เราจะต้องชาร์จใหม่เนี่ยมันสั้นกว่าเดิมก็คือมันก็ต้องเริ่มเสื่อมเป็นอาการแรกที่เราจะรู้ได้
มันก็คล้ายๆกับมือถือไหมคะที่พอมันเริ่มชาร์จแป๊บๆหมดแป๊บๆหมดก็นั่นคือแปลว่าอาการของแบตเตอรี่เสื่อมทีนี้เนี่ยหลายคนก็กังวลเรื่องนี้กันอยู่ค่ะเพราะว่าคือเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยมันแทบจะแบบเป็นมูลค่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถเลยนะคะทีนี้เวลาแบตเสื่อมแล้วมันก็น่าจะต้องมีการเปลี่ยนใช่ไหมคะแต่หลายคนสงสัยว่ามันถึงขั้นต้องเปลี่ยนทีทั้งหมดเลยไหมในเมื่อเราก็ทราบกันว่ามูลค่าของแบตเตอรี่ต่อตัวรถเนี่ยคือมันเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเลยอะแล้วถ้าเราต้องเปลี่ยนกันหมดทั้งหมดเลยแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยมันก็คงจะราคาสูงอยู่ทีเดียว
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดขนาดนั้นเราสามารถเปลี่ยนเฉพาะ unit เล็กๆนะครับที่เรียกว่าเซลล์หรือโมดูลที่อยู่ในแบตเตอรี่เฉพาะส่วนที่เสื่อมสภาพได้การดีไซน์รถยนต์เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
cell to module นะครับก็จะเป็นเอาเซลล์แบตเตอรี่ที่เป็นส่วนเล็กๆเนี่ยเอาประกอบเป็น unit เล็กๆที่เรียกว่าโมดูลแล้วเอาโมดูลเนี่ยมาต่อกันอีกทีเป็นแบตเตอรี่แพ็ค แบบนี้ก็จะง่ายก็จะเปลี่ยนยกโมดูลได้เลยอีกแบบหนึ่งนะครับที่เรียกว่า cell to pack ก็คือการเอาแบตเตอรี่เซลล์เนี่ยมาเรียงกันเป็นแพ็คเลยอันนี้ก็อาจจะยุ่งขึ้นมาหน่อย ตรงที่ว่าจะต้องเข้าศูนย์บริการในการดึงแบตเตอรี่ออกมาเปลี่ยนเฉพาะเซลล์ที่มีปัญหา
ค่ะโดยสรุปก็คือมันเปลี่ยนเป็นส่วนๆได้อะคือมันไม่ได้ต้องแบบว่าเปลี่ยนทีทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าอาจจะต้องเข้าสู่แล้วมันมีกรณีไหนไหมที่ไปเข้าอู่ทั่วไปเนี่ยได้ไหมคะ
ณวันนี้นะครับ เทคโนโลยีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยมันควรจะทำโดยช่างผู้เชี่ยวชาญหรือศูนย์บริการมาตรฐาน เพราะเรากำลังยุ่งกับชิ้นส่วนสำคัญของรถยนต์ซึ่งมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัย เพราะฉะนั้นให้ศูนย์บริการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานเนี่ยดูแลจะดีที่สุดครับ
เอาล่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะมีแบตที่มันเสื่อมสภาพ เราเอาไปทำอะไรกับมันต่อได้ไหมคะ การจัดการกับแบตเตอรี่ที่มันเสื่อมสภาพอะค่ะ
มีสอง stage stage ที่หนึ่งเนี่ยก็คือการให้ second life ของมันหรือ repurpose เช่นการเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟอยู่กับที่ เช่นการทำเป็นแหล่งกักเก็บพลังงานเสริมจากโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ห่างไกล
ในลักษณะของการใช้งานจริงๆแบตเตอรี่เนี่ยยังสามารถกักเก็บพลังงานได้อาจจะอยู่ในระดับที่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะอยู่ในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเสียดายถ้าทิ้งไป
ก็คือไม่ได้ทิ้งเอาไป reuse ไปใช้ประโยชน์อื่นๆต่อได้ ก็เลือกเฉพาะส่วนที่มันยังใช้ได้อะเอามาใช้ต่อ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เวลาถ้าเราต้องทิ้งอะเราต้องกำจัดมันแล้วอะต้องทำลายมันมันมีวิธีการพิเศษไหมคะ
ทีนี้พอมาถึง step ที่สองนะครับ
ค่ะ
พอ repurpose มาแล้วแต่ถึงจุดหนึ่งมันเสื่อมสภาพจริงๆมันไปต่อไม่ไหวแล้วเนี่ยต้องมีการกำจัดที่ถูกวิธีเพราะว่าในนั้นเนี่ยมีทั้งโลหะหนักมีทั้งอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นของเหลวนะครับถ้าเรากำจัดไม่ถูกวิธีเนี่ยก็จะปนเปื้อนในดินหรือปนเปื้อนในแหล่งน้ำซึ่งการรีไซเคิลก็เป็นคำตอบในนั้นเนี่ยก็จะมีวัสดุมีค่านะครับไม่ว่าจะเป็นนิกเกิลโคบอลต์แมงกานีส
ค่ะ อืม ค่ะ
copper ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้สามารถรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วก็ส่งเสริม Circular Economy ในประเทศไทยด้วยครับ
อื ม อ่าอันนี้เป็นเรื่องของการจัดการกับแบตเตอรี่ที่มันเสื่อมไปแล้วว่าเราจะทำยังไงกับมันต่อทีนี้มาดูเรื่องความปลอดภัยของแบตเตอรี่ในรถ อี วี อันนี้เป็นสิ่งที่คนพูดกันเยอะมาก คือคนจะเห็นข่าวไงคะว่ามันมีไฟไหม้แบบนี้นะคะ คืออยากจะทราบว่าเรื่องความปลอดภัยของแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้บ้างคะ
เรื่องความปลอดภัยนะคะในรถที่ได้รับการจดทะเบียนแล้วก็ได้รับการรับรองที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะคะต้องผ่านมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยซึ่งในส่วนนี้ค่ะก็ได้คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยสูงสุดอยู่แล้วกับผู้ใช้แต่ว่าอะไรที่ก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยข้อหนึ่งก็คือเราซื้อของที่ไม่มีคุณภาพไม่ผ่านมาตรฐานที่มีผู้ที่รับรองที่น่าเชื่อถือได้ในส่วนที่ไฟไหม้ที่เราได้รับข่าวมาอย่างเช่นที่เวียดนามนะคะที่ตึกสูงเนี่ยไฟไหม้ทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ อืม
เนื่องจากไม่ใช่ยานยนต์ที่วิ่งจดทะเบียนทั่วไปนะคะเป็นตัวลักษณะสกูตเตอร์มอเตอร์ไซค์ที่ขนาดเล็กเนื่องจากพวกนั้นไม่ผ่านมาตรฐานเวลาเสียบปลั๊กปุ๊บตอนชาร์จอยู่เนี่ยเกิดความร้อนให้กับตัวแบตเตอรี่ในตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันมีของเหลวอยู่ที่จะเปลี่ยนรูปจากของเหลวไปเป็นแก๊สมันก็จะทำให้แบตเตอรี่บวมอย่างเราเห็นแบตเตอรี่มือถือบวมซึ่งแก๊สพวกนั้นเนี่ยมันจะสามารถที่จะติดไฟได้แต่จริงๆแล้วที่เวลาลุกไหม้เยอะแยะเนี่ยมันเกิดจากการติดไฟจากส่วนอื่นด้วยอย่างเช่นพลาสติกไม้
อ๋อ
อุปกรณ์ที่อยู่ในรถ
แล้วสมมุติว่าถ้าเราพบว่ามีรถ EV ไฟลุก จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราอะฉีดน้ำเข้าไปเพื่อจะดับไฟได้ไหมคะ
ก็อย่างแรกอะนะคะในการที่เผชิญเหตุเพลิงไหม้ก็ต้องประเมินก่อนว่าตัวเพลิงเนี่ยมีจุดเล็กๆที่เราพอที่จะจัดการมันได้ไหมแล้ววิธีการจัดการเนี่ยโดยส่วนใหญ่เพลิงไหม้แนะนำน้ำอย่างเดียวเลยเพราะมีเยอะและเพียงพอถ้าฉีดไปสักพักแล้วมันไม่ไหวมันเริ่มลามเราก็ต้องวิ่งแล้วล่ะค่ะตอนนั้นนะคะเอาชีวิตรอดก่อนนะคะ
สรุปว่าฉีดน้ำได้นะคะ
แต่ถ้าบอกเรื่องจมน้ำในส่วนของเรื่องจมน้ำอะค่ะรถยนต์เนี้ยจริงๆตัวแบตเตอรี่แพ็คเองเนี่ยผ่านเขาเรียกว่า ไอ พี ก็คือเรื่องของ protection ก็คือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นดังนั้นเนี่ยเมื่อยานยนต์ไฟฟ้าเกิดตกน้ำขึ้นมาระบบไฟมันจะถูกตัดทันทีอยู่แล้วตัดระบบโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นอะไรถ้าเราจะเข้าไปช่วยเขาอะนะคะ
กันน้ำ ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องพูดถึงรถที่ผ่านมาตรฐานเท่านั้นนะคะ
ที่น่ากลัวกว่าเวลาจมน้ำก็คือว่ายน้ำหนีให้ทันนะฮะโอกาสตายจากไฟรั่วน้อยกว่าจมน้ำตายนะฮะว่ายน้ำหนีก่อนดีกว่านะครับ
ถ้างั้นสรุปเป็นคำแนะนำในการใช้งานรถ EV
อืม ค่ะ
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแนะนำยังไงคะ
แนะนำว่าหนึ่งซื้อของที่มีมาตรฐานได้รับการรับรองจากรัฐบาลหรือหน่วยงานที่สามารถตรวจสอบได้นะคะข้อสองก็คือไม่ไปใช้ charger สุ่มสี่สุ่มห้าหรือไปใช้ charger ในสถานที่ที่เราไม่รู้ว่ามันได้มาตรฐานจริงหรือเปล่าข้อสามก็คือถ้าจะลดความเสี่ยงยืดอายุการใช้งานเราก็แนะนำว่าไม่อยากให้ใช้ในที่ร้อนจัดหรือเอาไปอยู่ในที่ร้อนจัด
ขอเพิ่มเติมจากพี่อ้อยนิดนึงนะครับมาตรฐานเนี่ยสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าที่ขายในประเทศไทยนะครับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและกรมการขนส่งทางบกก็บังคับให้ผ่านมาตรฐาน
ค่ะ
ยู เอ็น อาร์ หนึ่งร้อย เป็นมาตรฐานที่ดูความปลอดภัยของแบตเตอรี่ก็จะทดสอบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการชาร์จเกินหรือจ่ายไฟเกินของตัวแบตเตอรี่เองความทนทานต่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนกระทันหันลบสี่สิบถึงหกสิบองศาหรือแม้กระทั่งป้องกันแรงกระแทกจากการชนซึ่งถ้าผ่านมาตรฐาน ยู เอ็น อาร์ หนึ่งร้อย ก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยครับ
ตอนนี้เราก็เห็นคนใช้รถ EV กันมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็ถือได้ว่ายังเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่สำหรับสังคมไทย ถ้าหากว่าเราเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถ EV การช่วยเหลือเนี่ยมันจะแตกต่างจากเดิมที่เป็นรถใช้น้ำมันเนี่ยยังไงไหมคะ คือเราจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษให้คำแนะนำหน่อยอะค่ะ
ในส่วนของผู้เผชิญเหตุที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยในยานยนต์ทั่วไปที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเราก็จะมีคนที่เชี่ยวชาญและเข้าใจในส่วนขององค์ประกอบของรถยนต์ค่อนข้างมากแต่ในส่วนของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความรู้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้ควรจะเข้าไปเองโดยไม่จำเป็นซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางภาครัฐเองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามผลักดันให้เกิดการช่วยการสนับสนุนการอบรมให้ผู้เผชิญเหตุเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสู่ สถานที่เกิดเหตุแล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่ประสบเหตุได้อย่างถูกวิธีและปลอดภัยค่ะ
เอาล่ะปิดท้ายกันเรามาคุยกันเรื่องของทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ในอนาคตกันดีกว่านะคะแต่ว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเอิ้นก็ได้ยินมาว่ามันมีแบตเตอรี่ประเภทที่เป็นแบตเตอรี่เกลือด้วยใช่ไหมคะมันมันคืออะไรคะ
แบตเตอรี่เกลือก็เป็นแบตเตอรี่ที่เป็นอัลคาไลไอออนคล้ายๆลิเธียมไอออนแต่ว่ามันกลายเป็นโซเดียมแทน ซึ่งโซเดียมที่เราคุ้นเคยก็คือเกลือแกงเนาะอันนั้นโซเดียมคลอไรด์แต่ในตัวของแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่เกลือเนี่ยก็เป็นโซเดียมไอออนที่เป็นอีกคนละชนิดที่อยู่ในตัวแบตเตอรี่แทนตัวลิเธียมไอออนนั่นเอง
มันจะดีกว่าลิเธียมไอออนยังไงอะคะ
เนื่องจากเขาก็มีบอกว่าลิเธียมเนี่ยจะเพียงพอไหมราคาแพงแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องขุดมาจากดินที่ค่อนข้างลึกมีอยู่ในบางที่แบตเตอรี่เกลือมันจะสามารถที่จะเป็นแบตเตอรี่ที่ที่ราคาถูกลงสามารถหาได้ง่ายเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
แล้วตอนนี้มีการใช้งานแพร่หลายไหมคะแบตเตอรี่เกลือเนี่ยค่ะ
อันนั้นก็เป็นอยู่ในลักษณะที่การใช้เล็กๆน้อยๆเป็น prototype เรายังไม่ใช้แบตเตอรี่เกลือเป็นหลักๆจริงๆนะคะแต่ก็น่าจะเริ่มเห็นใกล้ๆในเวลาอันใกล้นี้ค่ะ
ค่ะอ่ะงั้นเทคโนโลยีอื่นๆล่ะคะในจากตอนนี้ไปถึงอนาคต
เทคโนโลยีใหม่ๆก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มความปลอดภัยนะคะอย่างเช่นเทคโนโลยีพวก
ค่ะ
solid state battery ที่จะบอกว่าไม่มีอิเล็กโทรไลต์หรือสารที่เป็นของเหลวที่อาจจะเป็นแก๊สแล้วติดไฟรวมถึงเมื่อพัฒนาไปในระดับนั้นแล้วเนี่ยเราก็มองที่ว่าประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เนี่ยจะดีขึ้นในแง่ของที่ว่ามันอาจจะวิ่งได้ไกลขึ้นในตัวของน้ำหนักแล้วก็ขนาดที่เท่าเดิม
ก็ยังคงพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณดรอ้อยแล้วก็คุณเบียร์นะคะที่มาร่วมพูดคุยวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ